สวัสดีครับอากาศ ยามเย็นครับ ประมาณบ่าย 3:20แล้วครับ ฝนก็ตกมากแต่บ่ายแล้วครับตกพอกระเทินนี่นะครับตก ปอแปปอแปฝน ภาษาโคราชเรียกระลืมนะครับ โอ้ ตายตาย วันนี้วันที่8เดือน ตุลาคมแล้วครับ มานี่ครับวันนี้จะมาทำของกินครับอยู่กับครัวเตาฟืนครับ นี่ครับหัวปีนะครับ อันนี้หัวหน่อย หัวใหญ่ ทอดมันหัวปีครับพ่อแม่พี่น้องอาหารบ้านเอง ใช้เตาถ่านเหมาะเลยบ้านเอง ก็เครื่องปรุงก็เหมือน ทอดมันธรรมดาครับเพียงแต่ว่าใส่หัวปี นี่ครับต้นกล้วย เพิ่งตัดใช่ไหม เพิ่งตัดมาเมื่อกี้ นั่นน่ะ นี่ครับอยู่บ้านเองปลูกอะไรไปก็ได้กินนั่นแหละครับพ่อพี่น้อง ปลูกกล้วยก็ได้กินหวีก็กินหน่วยมันแหละครับ ทำพ่อคนขี่ข้านนี่นะฝนตกแบบนี้ มาเช้าไปใส่ปุ๋ยมาเนี่ยจักละลายทันไม่รู้นี่ โอ้ ไม่มันเละแล้วสิ มันยังไม่แข็งตัวเนี่ย ยังไม่แข็งไม่เข้าใจ ธรรมดาจะเป็นแผ่น
อืม น้องเป็นเห็น
ถามมากเดี๋ยว ภรรยาจะกกหูเนี่ยเรามีหน้าที่ กินไม่มีหน้าที่ถาม ภรรยาทำอร่อยไม่อร่อยก็อร่อยคือเก่านะครับ โอ้ย ไม่คือเละแบบนี้แหละครับ
มันบ่เป็นแผ่น แป้งมันเป็น
นี่แหละครับ ทอดมันปลายำหัวปลี อ่อนสบายแล้วเธอ เพราะมันขนมเปียกปูนแต่ก่อนเว้ย นี่เย็นแล้วมันจะแข็งนี่ ไง ธรรมดาจะเป็นแผ่นๆ โอ้ เอาแป้งมาใส่แล้ว สงสัยไม่ถึงแป้ง มันก็เริ่มแข็งอยู่เด้อสิ นี่อ่อน เป็นก็ไฟอ่อนป่ะ แต่ว่าทอดมันนี่เขาต้องไฟอ่อนนะเธอ
อ่อน
เนี่ยเพิ่มไฟนี่ก่อน เนี่ยเราเพิ่มไฟก่อน นี่ครับ อันนี้ก็ปลาเขานี่ก็ที่ว่าผมปักเบ็ดปลาไหลเลยครับ นี่ ข้ามกำแพงไปก็แม่นเลยครับ นี่ หากินรอบบ้าน โอเคนะครับพ่อพี่น้องเอ้ย เบื่อจริงกับฝน ปีนี้ฝนอัศจรรย์เลยแหละ ตกพิลึกพิลือ พอมันฟ้ารั่วแก โอ้ย ซ้ำเซ็งเลย โอเคครับพ่อพี่น้อง กับสโลแกนของผมครับ คนขยันครับ ไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอนนะครับ ถ้าชอบก็ถูกใจ ใช่ก็ติดตามครับ กับชีวิตบ้านๆ สวัสดีครับ